แล้วก็ย่อเข่าลง
ย่อเข่า
ย่อเข่าอีกย่ออีก ย่ออีกพร้อม
พร้อม
หนึ่งสองสามเอ้าหมีแพนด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 ้า หมีแพนด้าหมีแพนด้าเดี๋ยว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  ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนคู่ขอเปลี่ยนคู่
เปลี่ยนคู่
ขอเปลี่ยนคู่แป๊บนึงครับ ไม่สูสีนี่ต้องคู่นี้ สูสีพร้อม แขนหมีแพนด้า
แขนลูกแขน
แขนหมีแพนด้าเอาสองข้างพร้อมกันเลย
สองข้างพร้อมกันเลย
สองข้างพร้อมกันเลย
คิมคิม
หมีแพนด้า
ด้วยคิม
ย่อเข่าลงนิดนึงย่อเข่าลงหมีแพนด้าย่อเข่า
เออ
พร้อมแล้วนะ
เออ
หมีแพนด้าท่าเตรียมหนึ่งสองสามหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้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 าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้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 า หมีแพนด้าหมีแพนด้า ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย หมู่นี้เลย
อย่าปาดลูกเสืออย่าปาดครับ
หมู่ไหน หมู่นี้ลุกเลยครับลุกเลย